สวัสดีค่ะพบกับช่องไอแอนน้องนาย
อ่ะกันแล้วใครอ่ะข้างๆเนเน่เนเน่เป็นพี่ใช่ไหม
เน่เน่ ไม่ใช่เป็นน้อง
อ่ะวันนี้มีอะไรวันนี้ที่บ้านมีอะไร
อะไรนะ
มีอะไรอ่ะอ่ะอ่ะ
เอาย่านี่กุ้ง
ที่บ้านมีอะไรที่บ้านจัดอะไร
กุ้งย่างอ้าว
จาก
จัดงานอะไร
ให้สองตัวเลย
งาน
งานปีใหม่อ่ะ
อันนี้แหนมอันนี้ผัก
งานปีใหม่
ปีใหม่แล้วมีอะไร
แตงกวาใส่ไปข้างล่างมาไหมฮะ
มีจับฉลาก
มีจับฉลาก
อ่าฮะแล้วก็มีของกินเพียบเลย
ใส่มาปะ เอาใส่มากินได้
กำลังทำกำลังทำชื่ออยู่กำลังทำใบจับฉลาก
ใช่ไหมและนี่กำลังทำอะไรอยู่
ค่อยค่อย
อ๋อ
ค่อย
ทำเฉยๆใช่ไหมไม่ต้องจับ
อยาก
นะน้องไอไม่ต้องจับ โอเคป่ะ
ไม่ อันนี้ของเนเน่ใหญ่มาก
อ่ะ เดี๋ยวไว้น้องไอซ์ทำไอ้นี่ก่อนเนาะจับฉลากแล้วเดี๋ยวถึงเวลาจับฉลากค่อยไอ้นี่อีกที
เอาใส่จานนี่ไง
โอเค
แล้วก็อันนี้
บรรยากาศในงานตักกินเนี่ยอาหารเป็นไงบ้างคะ
อร่อยดี
ไม่ไม่
อืม
จะหมดแล้วเนาะไอ้เนาะ
แต่แต่
โอ้พี่ไอซ์กินกี่จานแล้วคะ
แต่ นี่
สามจานแล้วค่ะ
เออเขาจะกินแต่ไม่เป็นไรแบบบุฟเฟ่บุฟเฟ่
โอ้โห
เดี๋ยวเขาจับฉลากแล้วค่อยไปนั่งกันใหม่
บุฟเฟ่
ไม่เขาแบบบุฟเฟ่บุฟเฟ่
อ่ะคนคนนี้อาหารเป็นไงบ้างคะ
อะไร
เอาเอาตอบสิถ่ายคลิปอยู่ <laughs> ไม่ยอมตอบ
เอาเอาโต๊ะนี้ด้วยโต๊ะนี้ด้วย
นี่อันนี้บรรยากาศ
เป็นยังไงคุณตาอาหาร
บรรยากาศเลิก
นี่ครับ
โอ้โหดีครับ
Family Family
อืมเราเราแบ็กกี่ปีตา เราแบ็กเก็บไว้กี่ปีแล้ว
สามสิบปีครับ
อันนี้จริงป่ะเนี่ยสามสิบปีเลย
จริงดิ
เก็บลืมเหรอ
ไม่ได้ลืม
ไม่ได้ลืมเธอเก็บเลย
เก็บลืมเปล่าอ๋อไม่ได้ลืม
นี่นี่ถ้าเกิดแม่ไม่เอามาไม่ได้เปิดหรอก
อ่าคนนี้เป็นไงครับวันนี้ปาร์ตี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ
ทำอะไรบ้างเนี่ยทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ครับ
เที่ยวเที่ยวทั้งวันเลยครับ
เปิดผมค่อยๆแจกตาม
อาย่าอาหารอร่อยปะ อร่อยไหม
เอาไหนแม่
อะไรอะไร
อาหารอร่อยไหม
กูยังไม่ได้กินเลยเลย
อร่อย
อร่อย อ๋อกินอะไรไปมั่ง
ยังไม่ได้กิน
นึกไม่ออก
ยาบอกยังไม่ได้กินเลย
ไม่เอาอะไรไม่
ย่านึกไม่ออกถามกินอะไรไปมั่ง
สามสิบ
ข้าวผัด ข้าวผัดแหนมกุ้งสองตัว
นี่
เอาเอาอะไรอีกไหม
เฮ้ยคนนั้นเติมใหญ่เลย
ใช่
ได้ไหมลูก
ถึงเวลาจับฉลากแล้ว
อ่าจับฉลากแล้วได้ของขวัญโอ้โหของขวัญเยอะมาก
แล้วกันไกรยังไม่เก็บเลยกันไกรอ่ะ
ไหนเอาของพวกนี้ไม่เก็บล่ะเก็บอันนี้ก่อนไอ้เก็บอันนี้ไปก่อน
เก็บเก็บกันไกรก่อน
นี่มีซองมีซองเงินสดด้วยใช่ไหมหนึ่งซอง ไอ้เนี่ยไม่เก็บเลยขยะ
ไอ้จับแล้วเหรอ
เอายางเอายาง
อ้าว
แปดกล่อง
จับแต่แล้วมันจะได้มีเฮไงแล้ว
อ่ะเร็วเร็วเร็วมาลุ้นก่อนตายาย
อ้าวจับ
อ่ะน้องไอซ์น้องไอซ์จะเริ่มคนแรก
อ่าอ่าผู้ใหญ่อ่าผู้ใหญ่ที่สุดกันอ่าผู้ใหญ่ที่สุดจับเลย
อ่า
ไอ้เขาจะจับคนแรก
ไอซ์เขาจะจับคนแรก
โอเค
อ่า
ไอไอจับก่อน
อ่าอ่า
อ่าอ่า
แหมแอบทำเป็นตื่นเต้น เฮ้ไม่ได้เลย
เอ้า
นานอ่ะนาน
ได้อะไรเอ่ย
มีอยู่แค่เนี้ย
คนอยู่นั่นแหละคนอยู่นั่นแหละ
เนเน่ได้ของเนเน่
อ้า วอันเดียว
เอาได้เลย
เอา
ไหนอาหารหันมามองกล้องหน่อย
ยาย
จะได้ของยายอ่ะ
ได้อะไร
เอาเปิดเปิด
อ่าได้ของตัวเอง
เอ่ยชื่อเอ่ยชื่อ
ของใคร
ได้ของใคร
ป้ากับนาย
อ่าได้ของป๋า ได้ของป๋าดูกล่องนู้นเลย
อ้าวรู้เลย
เอาป้าป้าหยิบ
เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้
เขียนได้ไหม
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้วางไว้วางไว้เปลี่ยนเอาไง
เอ้ยเดี๋ยวไปแลกกับคนอื่น
เอาอย่างนี้เดี๋ยวค่อยไปแลกเออเดี๋ยวค่อยแลก
ไม่อยากได้
แรก
เดี๋ยวค่อยแลกเดี๋ยวค่อยแลก ได้ป้ากับนาย เอาต่อไปใครน้องนะอ่ะให้ไรเดอร์อ่ะไรเดอร์อ่ะไป
อ่าอ่าจับอ่าจับจับให้ใครอ่าใครจับอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะไรเดอร์อะไรนะ
ป้าเดี๋ยวหนูอ่านให้
อ่ะโอเคป้าได้ของป้า
เออ
เฮ้ยโอ้โหมันหายไปไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแลกเดี๋ยวแลกได้เดี๋ยวแลกได้
เอ้าทำไมมันหายไปไหนล่ะ
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไอ้นี่
น่าจะพับ
คอยก็ได้
ให้แกะ
แม่มือไม่วางเลยอ่ะ โอ้มันเล็กจัดอ้าว
อ่ะ อ่ะจับไม่ได้
อ่ะอ่ะให้ไรเดอร์อ่ะให้ไรเดอร์
อ๋อไอไอทำกระดาษเล็กไปหน่อย
อืม
ของใครเออ
น้ำให้หน่อย
ของยาย
อ่าได้ของเยายพร <laughs> ได้เงินอ่
อ้าว
มา
ยายพ
ะ
ให้อ่ะ
รเอายายพรมอบยายพรมอบ
อะไรพอให้เลยเอา
เออ
เออ
เอาไว้ไหน
นี่ยังพอ
อ่าโอเค อ่าอ่าจับต่อ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ายายพรจับ
ยายพรอ่ะ
อะไรพอจับ
อ่ายายพรจับ
ยายพรต้องออก
แม่ลงมาได้ก่อนหนูอ่ะ
เอาอันเดียวอันเดียวนะ
อันนี้
อ่า
ยาย
เดียว
ลุงลุงหมูได้เงินคืนแล้ว
อันเดียวอ่ะดูชื่อใครชื่อใคร
ชิ้นเล็ก อาจเห็นป่ะ
ไอ้หนุ่ย
หนุ้ย
อ๋อได้ของนุ้ย
ได้สองกล่องแล้ว สองกล่องเลยนะ
ของเขาได้สองกล่องเลยสองกล่อง
ได้สองกล่องเลย
โอ้
เลย
เอ
ย
มอบให้พร
อ อ่
เอาเลย
อ่า
าโอเค
ให้กับนุ้ยให้กับนุ้ย
อ่านุ้ยจับอ่ะตอนนี้นุ้ยจับแล้ว
อ่าหนูจะอ่าไอจับ
ไอจับอีกแล้วไอจับอีกแล้ว
ไอ้จับอีกแล้ว
ไม่ดิเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ไอ้จับแล้ว
อะไรเนี่ย
จับแล้ว
ตอนนี้นุ้ยจับ
อ๋อใช่
เอาหน่วยต่อไป
ถูกแล้วถูก
อ่าหนุย
หน่วย
แล้ว
ใช่
อันนี้ใครจับ เพราะว่านุ้ยกับไอ้ด้วยกัน
ไม่หนุ่ยจับให้ อ๋อของใครอ่ะ
ถูกแล้วถูกแล้วเดี๋ยว ถูกแล้วถูกแล้ว
อ่ะตอนนี้
เหลือใครอ่ะเอาเนเน่เนเน่เน่เนเน่ไปก่อน
อ่าเนเน่มาจับ
เฮ้ย
ตาตาจับแล้วปล่อยเลยไม่เอาแล้วเอาออกเอาออกเอาออก
คนก่อนคนก่อน
ตอนจบแล้วแลกได้ไหมอ่ะ
เอาออกเอาออกเลยจับแล้วออกเลย
เนเน่ทำสัญลักษณ์หรือเปล่า
แลกได้ไหมอ่ะ
อ่าเนเน่สละสิทธิ์
เดี๋ยว
<laughs> ดิสันนะ
ของลุงหมู
ได้ลูกหมู
เอออันไหน
เอา
ไหนอ่ะถือไว้ถือช่วง
ให้ลูกหมูมอบลูกหมูมอบ
อ่าโอเค อ่า
เอาออก
อ่าเนเน่จับ
อันนี้
เอ้ยเนเน่จับแล้วนี่
จะหยุดกินได้ยังเนี่ย
เน่จับแล้วเน่จับยังจับแล้ว
อ่าของป๋าไงป๋ายังไม่ได้จับ
การเนเน่จับได้ลุงหมูไงลุงหมูลุงหมูจับไปแล้วลุงหมูจับไปแล้วก็ลุงหมูจับให้ไปแล้ว
เนเน่เอาละต้องลุงหมูต้องลุงหมู จับแล้วอ๋อลุงหมูได้ยายพร
จะหยุดกินได้
กันนี้ไงป้าเกตต่อเลยก็ได้
ป๋าป๋าป๋ายังไม่ได้จับ
พี่หนุ่ยพี่หนุ่ย
ป้าเกต
ป๋ายังไม่ได้จับ
ผิดคนอย่าผิดอย่าผิด
จะหยุดกินได้ยังเนี่ย
ทีละคนทีละคน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องนายจับ
แล้ว
เดี๋ยวก่อน
ไม่ก็ปกติ
อ่าเดี๋ยว
กรรมการต้องจัดการ
ไม่ป๋ายังไม่ได้
ทำเล็กอ่ะ
มันผิดไง
ให้กรรมการเขา
ก็อันนี้ไอ
ไอ้นุ้ย
จัดการ
ซ์จับคนแรก
อะไม่รู้เรื่องให้จับ อ้าว
อ่าประเกตได้ใคร
ป้าเกตจับ
ตา
อ่าได้ของตา อ่าตา อ่าเอาเอามาให้ตามอบ
ตาไป
อ่าตามอบ เออ
ค่อยเอาไปให้ตาตาจับ
อ่าเดี๋ยวค่อยแกะ
ยัง
ตาจับตา
ยังยังยังไม่ออก
ตาจับก่อน
ได้ของใคร เดี๋ยวถือดีนั่ง
เดี๋ยวจะได้ของใครเดี๋ยวดู
เม
ป๋ายังไม่ได้จับเลยนะของป๋า
เอาอ่ะยายเดี๋ยวสิเดี๋ยวเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกับไอ้ไอ้ได้
ตาเป็นคน
อะไร
ยาย
<laughs> เอาเปลี่ยนได้
ไม่ไม่ อันนี้ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวไอ้
เอาจับแล้วได้ของยาย
อันนี้ของตา ตาได้
<laughs> จับ
ต่อไปยายจับ
อ๋อได้กัน
อ่ายายจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจับ
อ่าแล้วป๋ายังไม่ได้จับ
เดี๋ยว
ตาก็คน
เลยเนี่ย
สิ
สุดท้ายสิ
สุดท้ายไง
เดี๋ยวมาถึงรอปลา
ใจเย็นๆใจเย็น
อ่ะวันสุดท้าย
เออ
ๆเอ้าเอาไปแกะดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ไม่จะให้นายจับไง
อันสุดท้าย
แต่หนูอยากได้ของป้าเกด
อ้าวลืมไป
อ่ายายได้ของประเกต อ่าน้องนาย
ยายได้ของป้าเกดน่า
อ๋อน่ารัก
อ่าน้องนายมาจับ
อยากได้ของป้าเกดอ่ะ
อ่าโอเค อ่านายจับ
อยากได้ของป้าเกด
อ่าให้น้องจับให้น้องจับ
เราเปลี่ยนกันได้นะคะ ให้น้องจับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
อ่าให้น้องจับอ่าน้องนายจับ <laughs> นี่ทำนี่ทำ
อยาก
จับแล้ว
เหลืออยู่อันเดียว
เออให้มันจับให้จับ
หนูจะหลับตาทำไม
ต้องได้ของของเน่ว่า
นายบอกอยากได้อันใหญ่
ก็ของเนเน่
เออได้ของเด้เด้กล่องใหญ่เอ้
โอ้
ย
ยได้มันเริ่
เออ อ่าเนเน่มอบอ่าเนเน่มอบอ่าน้องนายรับโอเค
ถ่ายรูป
อ่าโอเค
ถ่ายรูปก่อน
อ่าทุกคนแกะของหวาน
เน่เน่อุ้มหน่อยเน่เน่
อ่าถ่ายแล้วอ่าถ่ายวิดีโอว่าใครได้อะไรอ่า
พี่น้อยหายไปไหนอ่ะ
อ่าน้องนายได้อะไรครับ
น้องนาย
ได้ตัว
ถูกใจไหม
เออครับพี่เวลาพี่ไอ้ได้อะไรได้หม้อหุงข้าวเน่เน่เออกล่องซูมอ่ายายพรนี่
อ้าว
อ่า ของตาดิอ่า อ่าของยายของยายถือหันหน่อยหันมา
ไอ้ยาย
อ่ากลับหัวแล้วกลับหัว
ยายเมาแล้ว
ยาย อ่าโอเค โอเควันนี้อ่าไปกินกันต่อจับฉลากเสร็จแล้ว
ถ่ายรูป
อ่าเดี๋ยว
มีคนเฝ้ารอเธอได้แต่เฝ้าหน้าจอ
เอาร้องเพลงชาติเหรอไม่เต้นเลย
เธอ ได้ไหม
ข้างใน
ไม่อยากวุ่นวายไม่รู้จะอยาก
ไม่ไม่
ไม่เป็นไร
ตั้งแต่ยี่สิบ
คอย
ไม่เต้นแล้ว
โยกด้วยดิโยกโยก
อ้าว รางวัล บาทหนึ่ง
คนที่บอกว่าฝันดีคือคืนเลย
เสียงดังฟังชัดครับเป็นนักร้อง
ไอ้อย่าดำน้ำดิ ไอ้อย่าดำน้ำดิ
นี่ร้องเป็นจือบอ จือบอ เสียงเกียง
ปะเกตปะเกตกินยกสองแล้วนะ
ได้ยี่สิบพอแล้ว
ดีใจใหญ่ได้คนแรก
เราเก็บผมแล้วตาย คืนยังรอ มีคนเฝ้ารอเธอได้แต่เฝ้า
ถ่ายมุมนี้ไม่เห็น
เธอคนได้ตื่นสายเธอปลุกได้ไหม
โอเค
ไม่อยากวุ่นวายไม่รู้ฉันหลับหรือตายมีคนถ่ายรูปมีคนถ่ายรูปมีคนถ่ายรูป
นาย
มีคนถ่ายรูป มีคนถ่ายรูปมีคนถ่ายรูปแค่ฉันคนเดียวที่จะรู้ ว่าในนั้นฉันฝันให้เธอกับฉันได้ของคู่มีคนถ่ายรูปมีคนถ่ายรูป
เอ๊ะใครผิดคีย์เนี่ย
มีคนถ่ายรูปมีคน
น้องนาย
ฉันรีบเธอมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนโดนตี
ตื่นเช้าเธอคอย
เดี๋ยวจะมีคนโดนตี
คอยเดินหรือเปล่าขอโทษที่ปล่อยให้รอจะไป มารักดี ระบายสีเสื้อต่อไปเน่เป็นผู้ชายใช่ไหมไม่
เอ๊ะใครร้องคอมคีย์เนี่ย
ไม่ตอนตอนไอ้
นี่ร้องเป็น
เนี่ยอันเนี้ยไม่
เอ้ยเอ้ยเขาร้องแล้ว
อันนี้คือพร้อมกันนะ
หยุด ไปเล่นนู่น
ไม่ เพราะเธอที่ปล่อยให้เราจะเธออะไร
เดี๋ยวพุ่งความดัน
ฉันไม่ก็ได้ นานไหม ก็นาน
อย่าร้องในในลำคอเลยร้องออกมาตรงๆเลย
ระบายสีฟ้า ระบายตื่นเช้า
โอเค
ท่องอาขยานไปเลย
ระบายสีฟ้าจะรีบนอน
เออ
ระบายสีเหลืองระบายไรเดอร์ ระบายสีแดงระบายป้าเกต
เหนื่อยแล้วได้ตังค์ป่ะ คะคะ
ระบายสีเขียวระบายป้าฝน
โอเคตัวอะไรมันคือตัวอะไร
ระบายสีเหลืองระบายหญ้า
เอ้ยคนนั้นได้ยี่สิบบาทพอใจแล้ว ได้ยี่สิบบาทพอใจแล้วเหรอครับ
อืมตัวนั้นพอใจ
จิงกระเบล เจอจิงกระเบลเข้าไป
จบแล้วเหรอเพลงอ่ะยังไม่จบ
<laughs> เอาเอา
จบแล้วเหรอ
ร้องเพลงอ่ะดึงจิงกระเบลขึ้นมาเฉยเลย
จบแล้ว อ่าจบแล้วเอาไปมอบรางวัลให้ยายกลับไปแล้ว
ไม่คิด
ใส่ในนี้
ไม่คิดอะไรเลย
ลุกสิ
ใส่ในนี้
เออจริงก็ไม่ไม่ไหวแล้ว
จิงกาเบลอีกแล้ว
ชิงกาเบล
นู่นเอาไปให้เข
เฮ้ย
ตายอะไร
า
จิงกาเบลจะเอาอีกแล้ว
อันนี้ของเนเน่อันนี้ของหนู
จิงกาเบลจะเอาอีกรอบแล้ว
อ่าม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 าไป
ชิง
อ่ารับรางวัลนะมารับรางวัลนาตาให้รางวัล
น้องนาย น้องนายเอาเพลงแผ่นดินนี้เอาแผ่นดินนี้
โอเค
เพลงเพลงแผ่นดินนี้
อ่าพี่ไอ้ไม่เอา
แผ่นดินนี้
อ่า
โอ้โหมีกล่องมาใส่ด้วย
อ่า
เอาต่อไปเต้นเต้น
ใครอ่าเต้นอ่าใครร้องเพลงอะไรได้มา
เปิดเพลงอะไรอ่ะเต้น
เต้นเต้น
อะไรนะ
อ่าเต้นมาโอ้เต้นเอา
แผ่นดิน เฮ้ยเรา
เอาเพลงมันๆ
สามคนเลยน้องนาย
ไอ้เอาเพลง
ลองลองให้ฟัง
ไอ้เอาเพลงนั้นดิ
ไม่
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
ป้า
ครับ
เบาเบา
ป้าจะร้อง
ไปกินเหรอ
ไม่
อาหาร
เขาให้ทำอะไร
เขาให้ร้องเดี๋ยวเขาจะร้องตาม
อ้าวปะเก็ต
เขาให้ทำอะไรเต้นเหรอโอ้ยยายเอาด้วย
อ่า
เอาด้วยเพื่อนยี่สิบอ่ะ
อ้าว
โอเคแล้ว
ดูบัตร
เออไปเต้น
แผ่นดินนี้
เอาเว้ย
น้องนายไปเต้นเนี่ยทหารนะเพลง
อ้าว
ร้องเพลง
ทหาร
ปะเกตร้องเอาจ่ายตังค์ปะเกต
ทหาร ร้องเพลงทหารตาขอ
เขาเขาจะร้องเขาจำไม่ได้
อ๋อ
ครูร้องให้ฟังเหรอ
แผ่นดินนี้พ่อกูอยู่ปู่กู
ตาขอซ้อมก่อนได้ไหม
ได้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 
ตาย อ่ะร้อง
อ๋อน้องนายร้องได้
ที่กูอยู่
เขาร้องได้เฮ้ยเขาร้องมันเขาร้อง
อานาลูก
<laughs>
เอาไปไป
เฮ้ยยายเอายี่สิบด้วยเว้ยยายเอายี่สิบด้วย
ในรถเขาร้องมันทำอะไร
เอาไปเต้นก่อนเต้นเอายี่สิบ
ยายเต้นด้วยเว้ยเต้นด้วยเว้ยเออเอายี่สิบ
เอาเร็วเร็วเร็ว
ยายเอายี่สิบเออเต้นเลยนะ
แผ่นดินนี้พ่อกูอยู่
แผ่นดินนี้พ่อกูเอาเต้นเร็วเต้นก่อนตอนเนี้ย
ปู่กูตาย
เอา
ต้องมี
น้องนาย
แต่พี่เต้นอีกแบบ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่ะน้องนายเต้นก่อนนี่เขาเต้นกันแล้วเดี๋ยวเขาได้ตังค์เร็ว
เต้นแบบนี้
แผ่นดินนี้พ่อกูอยู่
เอาใครไม่เต้นไม่ได้ตังค์นะยายได้นะยายไม่ให้นะยายเต้นแล้วนี่
เอาเอา
ยายไม่ยายยายเต้นแล้วตาตาบอกติดไว้ก่อน
โน่นยายเต้น
<laughs> บอกยาย
ติดไม่ได้ติดไม่ได้
เออ
ต้องตามแล้วตามไอ้นี่
เอา
เอานี่เขาเต้นแล้ว
เต้นเต้นแล้วต้องแจกเร็วเร็วเร็ว
เขาเปลี่ยนแล้วเขาไม่ได้ร้องเพลงแล้วเขาเต้น
เอาเต้นเต้นเปลี่ยนเต้นแล้ว
ปวดหัวปวดหัว
อ้าว
เฮ้ย
หมดตังค์แล้วเว้ยยายเต้นแล้วเว้ยยายหัวเราะเลย
เฮ้ย เดี๋ยวดิสองสองคนนั้นเต้นให้ใครดูอ่ะ ตาอยู่อ๋อซ้อมอ๋อซ้อมซ้อม อ๋อไอเราไอเราก็ทำอะไร อ๋อมีซ้อมด้วย
เนี่ยเขานั่งข้างใน เขานั่งแล้วกินเดี๋ยวทีหลัง
เอา หลีดพร้อม เฮ้ยหลีดพร้อมพร้อมยัง
ลา เก็บไว้ เอาใหม่
เอาวันนี้จะได้ไหมเนี่ย
ลองมา
เอาช้าช้าตาเก็บตังค์แล้วตาไม่รอแล้ว
เข้าใจเธอกับร้านนะ
ไอ้ดีกันร้องพี่
ได้เก็บพอแล้ว
เออพร้อมแล้ว
เออเอาเพลงนี้เพลงนี้
พร้อมต้องเดี๋ยวก่อนต้องหันมาทางนี้
อ่าเริ่ม
เริ่มเริ่มเริ่ม
อ่าเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เดี๋ยวหนู
อ่าเพลงเริ่มใหม่ดิ
อันนี้กลับมาเนี่ยกลับมา
เพลงไม่เริ่มใหม่อ่ะ
เข้าใจเธอกับ
เนี่ยอ่าต้องเต้นให้คนดู
เออมาหันทางนี้
เอากล้องอยู่ทางนี้อ่ะหันไปไหนอ่ะ
เนี่ย
กล้องอยู่
อ่ากล้องก็ไปดู
เอากล้องมาทางนี้เลย
เนี่ยให้ผู้ชมดูตรงนี้เอา
ไม่
one two three four
ไม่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 
นายนายร้องแล้ว
ให้ดู ไม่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 
อย่าถ่ายพี่ไอ้กันพี่เน่ก่อน
จบ
นายมา
เต้น
แล้ว
เต้นดิ
จบแล้ว
ยังยังยัง
เอาเฮ้ยทำไมจบเร็วจังอ่ะ
ทำไมไวจังอ่ะ
อย่า
เอาเต้นนิ่งจังเลยเนาะ
เก็บไว้
ทำไมเต้นเต้นแค่ครึ่งบนอ่ะ
มันจบแล้ว
และครึ่งล่างไม่เห็นขยับเลย
เออมา อาจเจอเพียงควา
เดี๋ยวนี้เขาเต้นแบบนี้
ม เข้าใจเธอกับบางง่าย
เต้นแบบคนพิการอ่ะครึ่งหนึ่ง
ได้เก็บไว้
เอาร้องได้อีก
ไหมจบแล้
เฮ้ย เขาให้เต้นไม่ได้ให้ร้อง
ว มันจบแล้วมันจบไปตั้งหลัก
อ่าโอเคอ่ะจบ ไออาตาให้รางวัลอ่าขอบคุณค่ะด้วย
มีอะไรมีอะไรโชว์อีกมีอะไรโชว์อีก
ป๊าป๊าจริงๆมันต้องอย่างนี้ได้ด้วยนะ
มีอะไรโชว์อีก
เฮ้ยคนนี้เอาแค่ยี่สิบอ่ะไม่เห็นเอาอีกเลย
เอาไปไว้ตรงนั้นดีกว่าให้ตาใส่ให้
ไม่ได้
เอาไว้ตรงนั้นเลย
ตาใส่ตรงนี้เลยเอาไว้ตรงนี้กินแล้ว
มีอะไรโชว์อีกอ่ะ
ดูมันดูมันเอากระป๋องมาตั้งตั้งรอเลย
มีอะไรโชว์อีก
เพลงที่ข้าหนังสือ ต่อไปเพลงที่เพลงร้องเพลงแล้วก็
เอาเพลงไอ้นี่ดิ
แล้วก็กลับมาเต้นอีก
ไอ้เพลงขั้นขั้นหนังสืออะร้องยัง
สลับกัน ก็ใช่ไง
ลองแล้ว
ร้องอย่างเงี้ยเบื่อเอาไมค์ไหม
เอา
เออ
อ่ะขึ้นไปเอามาดิ
ยังกับตาน่ะ
ขึ้นไปเอามาไมค์ข้างบนอ่ะ
เขาเต้นเสร็จแล้วแจกตังค์หรือยัง
แจกแล้ว
ขึ้นไปเอามามีไมค์มีลำโพงกดถ่ายแล้วอ่าเริ่ม
ไม่
ร้องเป็นไปร้องเป็นเหรอแม่ร้องเป็นเหรอ แม่ไม่เคยเห็นหนูร้อง มีไม้ด้วย
จะจะได้กล้าออกไง
ไอ้นี่มันกล้าอยู่แล้ว
กล้าออกเวที
แต่มันร้องไม่เป็น เพลงนี้ร้องเป็นเราไม่เคยเห็นมันร้อง
จะเลือกสอนหนังสือที่เขาถือไว้เพื่ออ่าน
เอ๊ะโรงเรียนนี้เขาสอนท่องอาขยัน เสียงไม้มันตีกัน ลุงลุงหมูเวียนหัวแล้ว
คน เออมี มีคนแชร์ด้วย
ไอ้นายไปไหนแล้ววะ
acting ด้วยเด้มี acting หน่อย
ยืน ยืนตรงเคารพธงชาติเลยอะ
ขยับแขนขยับขาหน่อย
เออขยับแขนบ้างเลยขาเต้นด้วยเต้นอย่างนี้อ่า
อย่า จะฟันศอกยายแล้ว
นักร้องไม่จะใส่ซองแล้วเนี่ย ตายแล้วนักร้อง
อ่ะจบยัง
ไอ้นายหายไปไหนอ่ะ
ยัง
อ่ะยัง
เฮ้ยน้องนายไปไหนอ่ะ
อีกตั้งเยอะอ่ะ
อ๋อเล่นเล่นเล่นอ๋อเล่นอยู่
น้อย จ้า ทยอยเก็บไปอันนั้น
เอาเอาอย่าเกะกะนักร้องเขา เอ้ยเอ้ยอย่าเดี๋ยวพัง
เอาร้องดีๆนะร้องดีๆนะ
เอาเอาเอาเล่นเสียงอ่ะเล่นเสียงคนละสิบบาทเร็วเอาเร็วค่าเล่นเสียงอ่ะ
ได้ได้ได้
เอาแน่ เอาเปล่าแล้ว เดี๋ยวร้องไม่ทันเดี๋ยวร้องไม่ทัน
อันนี้
ฮะ
อันนี้ไม่ทัน
นายร้องเร็ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่จะเอาไม้นี่
มามั่วอีกแล้ว มามั่วได้ตลอดเลยตัวนี้
อย่าอย่า เหมือน เหมือนเสียงแม่นาคพระโขนงเลย
ป้ามาว่าหนู
โน่น
ไม่ก็ป้ามาว่าหนู
ไม่เอาไม่เอาเขาเล่นกันมันปีใหม่
ก็หมายถึงสองคนนู้นไม่ได้เกี่ยวกับหนูเลย
เขาเล่นปีใหม่กัน อย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้องอย่าร้องเขาเล่นปีใหม่กัน
อ่าเดี๋ยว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 ตาตีให้เงียบ เงียบเลยเดี๋ยวตาตีให้
เดี๋ยว
เงียบเงียบเดี๋ยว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 ตาตีให้
เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวเงียบเงียบเงียบ เดี๋ยว
เออคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตาจัดการเองเงียบ เออเงียบเงียบเงียบเดี๋ยวตาตีจัดการให้
ไปไปอยู่กับลุงน้อยไป
ไปหาลูกน้อยไป
ไปหาลุงน้อยไปไป
ไม่อย่างนั้นจัดการ
จบแล้วตั้งแต่ตาแล้วไง
พอร้องไปอ่ะ
เออพอร้องใหม่แล้วมันไม่เพอ
เออไม่ไม่ดีไม่ไม่ดี
ไม่ไม่เอาไม่แล้ว
มันไม่ดี
ใช้เสียงเราใช้เสียงเรา ไม่ก็เพราะนะ
วันนี้นะไอก็ขอลาไปก่อน เจอกันปีหน้า
ปีหน้า ปีอะไรคะ
ป้อนตาดิป้อนตา
สองพันเท่าไหร่
สอง
ป้อนตาดิ
จิ้งจกว่ะ
พัน
สองพันห้า
เฮ้ย
ห้าร้อยหกสิบ
ร้อยหก สิบ
จิ้งจก
เก้า
เก้า
เออ
อืม อ้าวอวยพรปีใหม่สิ
จิ้งจกอ่ะ
ปีใหม่นี้ขอให้คนทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอเค บ๊ายบาย